ไอ้นู่นน่ะ
คือออกไปแล้วมั้ง
เออมันมีรูอยู่อะ
ไม่หรอกเข้าตรงนี้
เห็นไหม
มันต้องขอบข้างอ่ะ
เดี๋ยวมั้ง
เฮ้ยถ้ามันพุ่งก็น่าจะ โดนอยู่นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลง ให้เราใหญ่ตรงไหนฝั่งข้างในหรือฝั่งข้างนอกเราไม่ใหญ่ฝั่งในดิมันจะออกนอกอ่ะ
เขี่ยถังเลย
พี่บง
เออ
ไว้อีก
หัวเข้าไหม
น่าจะได้นะ
ติดหัว
เอ้ยมึงยกสูงเอาก่อนเอาต่ำๆก่อนต่ำๆก่อนดิพี่เอามันจะบิดแกนี่ก่อน มันจะบิดหัวแล้วน่ะ
วันช่วยพี่ปุ้ยเอาอิฐบล็อกออก
เดี๋ยว
วางก่อนวางก่อน
ใจเย็น
ดูน้องตี เป็นแผลเหรอ ใช่นี่ ที่อวัยวะเพศมันตัวผู้เลยนะ
แตก
ปล่อยไกล เลยหรอจากท้ายซอยก็ปล่อยหัวซอย เชือกเชือกเชือก ปล่อยหางไว้ก่อนอย่าขอดูหาง
เอาหางเข้าดีกว่า
เอาหัวเข้าเร็วมันปล่อยยากอ่ะ เอาหัวเข้าแล้วเดี๋ยวไปจับสลับหัวแม่
Amai kata bawa balok
แล้ว
เดี๋ยวอันนี้ไปปล่อยที่ไหน
เราไปไหน
อ๋อตอนที่หนูเจอนี่มันอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
อ๋อมัน
เลี้ยวเข้ามาใช่
คือมันอยู่ในบ้านแล้ว
ใช่ค่ะมันเลยอยู่ตรงนี้แล้ว
เข้าทางประตูนี้
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็เลื้อยเข้าไปห้องน้ำ
เอาเลี้ยวเลยเข้าไปข้างใน ใต้ตู้
อ๋อใต้ตู้แล้วมันหนีไปหลบในห้องน้ำ